สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้องค์กรเท่ศาสตร์ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์มวยไทย และขณะนี้ผมได้ส่งสายลับไปยังค่ายมวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะสนุกแค่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการเทศาสตร์
เทศาสตร์ ค่ะ พูดถึงศิลปะป้องกันตัวนะคะ หลายคนอ่ะสงสัยว่าศิลปะป้องกันตัวคืออะไร การต่อสู้คืออะไร
ใช่
มันแตกต่างกันหรือเปล่า
อืม
แล้วหลายคนอ่ะ โดยเฉพาะพี่อ่ะเออถามว่า
สับสนไงใช่พี่ก็สับสน
ศิลปะป้องกันตัวคือการต่อสู้จริงไหม
ใช่คือการต่อสู้ไง
จริงเหรอ ใช่ วันนี้เราเรามีคนไปถามกูรูดีกว่า
ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะพามาเรียนศาสตร์อย่างหนึ่งค่ะ
อ่า
ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานเลยค่ะ
จะบอกนะว่าจะพาพี่ไปเรียนศาสตร์การป้องกันตัว
ถูกต้องนะครับอยากรู้เปล่าว่าอะไร
เฮ้ย เทควันโดอะ
No
กังฟู
No
คาราเต้ไม่ถูกสักอย่างเลย
No ผิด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  วันนี้นะคะพลอยจะพามาเรียนมวยไทยค่ะ
โอ้ ไม่เอาอะเจ็บอะกลับดีกว่า
ไม่เจ็บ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 ค่ะ ก็มีคนอ่ะ
มวย
ก็มีหลายคนอ่ะเป็นอย่างเงี้ยบอกว่ามวยไทยอ่ะเจ็บ เจ็บไม่เจ็บอ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวพลอยให้พี่ไปพิสูจน์มีอาจารย์มาไม่ทำแล้วไม่ได้ปะ
ไม่ไม่ไปแล้วว่ะ กลับเถอะ
อาจารย์มาแล้วจริงๆป๊อตปะ
จานมาแล้วเหรอ ปอน
ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อตปะ
ศิลปะการป้องกันตัว คือศาสตร์แขนงหนึ่งที่เน้นการเรียนและฝึกฝนด้านการต่อสู้และการป้องกันตัวค่ะ ในปัจจุบันได้มีการศึกษากันอย่างแพร่หลาย ทั้งในด้านการกีฬา เพื่อฝึกฝนร่างกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรง หรือแม้กระทั่งฝึกฝนจิตใจด้วยค่ะ
คำว่ามวยไทยเนี่ย
ครับ
มันมีพร้อมมากับคนไทย
อื
นะเมื่อหลายร้อยปีหลายพันปีซึ่งเราเราไม่รู้นะฮะ
ม
ครับ
แต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือมันมีพร้อมกับมวยไทยกับคนไทย
อืม
ทำไมถึงมีมวยไทยก็เพราะว่า ระหว่างเหมือนกับบ้านเราเนี่ยกับบ้านคนอื่นติดติดกันเนี่ยรั้วรั้วติดกัน หรือไทยกับพม่ากับลาว รั้วติดกัน
ครับ
ตอนนี้คนอยู่บ้านใกล้เคียงกันติดกันเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องมีทะเลาะกันมีปากมีเสียง
อ๋อ
พอมีปากมีเสียงก็มีการทุบตีกัน
อ๋อ
ทุบทุบตีกันแต่นี่คนไทยเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีสมอง ว่าการทุบตีแล้วทำยังไงจะให้มันเป็นเทคนิคในการต่อสู้ให้มันเกิดพละกำลัง ให้มันเกิดความหนักหน่วงขึ้นมา
อื
มันก็เป็นที่ค่อยๆคิดขึ้นมา ทำให้เกิดมีมวยไทยขึ้นก็มีการชกต่อยกัน
อ๋อ
อันนี้มันมีตามประวัติศาสตร์นานแล้วสมัยรัตนโกสินทร์
การเรียนมวยไทยเบื้องต้นนี้ต้องเริ่มจากอะไรบ้างครับอาจารย์
เริ่มจากการยืนมวยสำคัญที่สุดการยืนมวยเพราะการวางเท้าเนี่ยคนเราถ้ายืนอย่างเงี้ย
อ่าครับ
หลักไม่ดีเพราะเขาเตะล้มเลย
อ๋อ
ถ้าถ้าตั้งตั้ง
ต้องมีท่าท่ายืน
ตั้งการมวยกว้างเกินไปช้าเวลาจะชักขาออกนี่ช้า
ครับ
กว้างเกินไปก็ไม่ได้แคบเกินไปก็ไม่ได้กว้างเกินไปก็ช้าแคบเกินไปก็หลักไม่ดีต้องให้พอดี
ครับ
ให้การทรงตัวได้มั่นคง
ปลายเท้าไปที่เดียวกันอ่า ใช่มั่นคงแล้วถ่ายน้ำหนักอยู่ที่ค่อนข้างปลายเท้าทั้งสองข้าง และการกำมือก็ต้องกำให้ถูกทางกำมือดึงเข้ามาเกาะ นะแล้วก็มือซ้ายเกาะเข้ามา
อืม
ไหล่ซ้ายต้องยกขึ้นมาเพราะป้องกันคาง
ครับ
ไม่ว่าไหล่ซ้ายยก ป้องกันคาง นี่ต้องแคบๆมาคือการจดมวยก็เป็นการป้องกันตัวได้อย่างหนึ่งแหละใช่ไหม ไอ้นี่สำคัญต้องสอนถ้าไม่สอนไม่เป็น
อันนี้คือเบื้องต้น คือท่าเบื้อง
คุณเคยเคยเห็นมวยวัดต่อยกันไหม มวยตามเวทีทุกๆเวทีบางทีบางทีก็มวยวัด
มวยวัด ครับ
ขึ้นไปไม่จะต่อยกันทีอย่างนี้เลยมือ
อ๋อคือไม่มีท่า
ไม่มีป้องกันตัว
อ๋อมีท่า
แบบทั่วไป
แต่ของเราไม่ของเราไม่ของเราป้องกันตัวได้เอาอย่างไม่เมื่อถึงอธิบายถึงขนาดนี้แล้วอยากเรียนมวยไหม
อยากค่ะคนอยากกันโอเคปะ
ถ้าอยากเรียนมวย
ไม่ค่อยอยากเลยเจ็บตัว
โอ้ยไม่เจ็บหรอก
<laughs>
ไม่เจ็บเขามีการต่อสู้
เอาอยากอยากเอาอยากก็ได้
ถ้าอยากเรียนมวยก็ต้องไปเปลี่ยน
เปลี่ยนชุด
ยูนิฟอร์มอ่าชุด
ชุดนี้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนชุด
ชุดนี้
นี้ไม่ได้เพราะ
ก่อน
อยากแต่งแบบสวยๆไม่ตรงกันหรอ
ว่าการชกมวยเนี่ยจะต้องสวยเอาไว้อย่างแต่การแต่งกายจะต้องให้ให้กระทัด
โอเคโอเคโอเค
ต้องพร้อม
รัด
อ๋อ
ใช่สำคัญที่สุด
ให้ใส่กางเกงมวยเลยอ๋อโอเคค่ะ
มันแก่มวยใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเรา
โอเค
ใช่
ขอบคุณ
แล้วเจอกัน
ครับครับ
อาจารย์ก่อน
โอเค
โอเคครับสวัสดี
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ครับสวัสัดีครับสวัส
บ
ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะจากที่เราแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมหลังจากนี้ครับผมจะมาโชว์ฝีมือให้น้องสาวผมได้ดูครับคุณผู้ชมว่าการต่อยมวยไทยที่แท้จริงอ่ะมันเป็นไงดูกล้าม
โอเคครับอย่าเพิ่งห้าวนะฮะ
เก้า
ไหวไหมครับอาจารย์
ก็โอเคฮะแต่อย่าเพิ่งห้าวตอนแรก
ขออย่าเพิ่งห้าวนะครับ
วอร์มร่างกายก่อนแล้วกันตอนแรกโอเคเริ่มจากการอุ่นอบอุ่นร่างกายโดยการ
วอร์มก่อน
warm up โดยการหมุนคอหมุนคอ
หมุนคอ
หนูไม่เป็นอ่ะ
อ่าหมุนคอ แล้วก็หมุนหัวไหล่ครับหมุนหัวไหล่อ่าหมุนหัวไหล่ โอเค จากนั้นก็ เริ่มด้วยการวิ่ง
ครับ
ต้องวิ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวเราวิ่งจากทางด้านนี้ไปสองเวที สักห้าสิบรอบ
ห้าสิบรอบ
หรือร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหนึ่ง
ไปสิคะ
อ่าเชิญครับวิ่งเลยครับ
เอาไปก่อนเลยเออร้อยสี่
อ่าเชิญครับผม
เอาไปช่วยกัน
เอาเลยครับ
น่าเกลียดมาก
อ่าแล้วครับ อ้าวโอเค หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาด้วยการกระโดดยาง ครับผมใช่แล้วครับเพราะมวยไทยต้องใช้ทุกส่วนกับการเคลื่อนไหวโอเคกระโดดเลยครับผม
อันนั้นไม่ได้เหรอคะ
นี่ครับ
อันใหญ่ครับผม นั่นแหละ
มันมันโดดได้เลยใช่ไหมครับ
กระโดด กระโดดถือมือยกมือด้วยสูงยกมือไว้ยกมือไว้กระโดดสลับเท้าถ้าเหนื่อยก็กระโดดธรรมดาอ่าสลับเท้าด้วย
ต้องยกด้วย นี่ครับ สลับเท้าอย่างนี้ด้วย
ใช้มือเก่งไว้แล้วก็กระโดดไปเรื่อยสักชั่วโมงหนึ่งกัน
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ประมาณอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวครูก็จะนั่งดูเราแบบสบายๆอ่ะ
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
อ่ะเร็วเร็วเร็วกระโดด อ่านั่นแหละ มือไม่ต้องแกว่งครับมือถือไว้สูงๆอ่าเก่งมือไว้เหมือนการมวยครับอ่ากระโดดไปเรื่อยครับ
สนุกมาก
น้องผู้ชายสลับเท้าหน่อยอ่าอะไรอ่าเดี๋ยวพอเดินลงมาจะเดินไม่ได้เคยดู <laughs> กระโดดไปสักพักครับ เก่งคอเก่งมือสูงครับมือสูง
มาแล้วกล้ามขา
หลุยสู้สู้หนึ่ง
เออเออ เออ
สอง ไหวปะเนี่ยพี่หลุยสู้สู้
ไปไปไกลหายใจไม่ออกขาดกันยังมาแย่งการหายใจไม่อยากลุกแล้ว พอแล้วแตะอย่างนี้ไม่ต้องแตะก็ได้โอ้เอาให้ชื่นใจน้องเอ้ย
อ่ะโอเคมาเลยครับ จากวอร์มร่างกายได้สักพักแล้วต่อไปจะเริ่มเรียน
ครับ
basic พื้นฐานเบื้องต้น
อ่า
คือ การจดมวยจดมวยคือการกำหมัดแล้วก็การยืนมวยเริ่มต้น
การ
และระยะครับโอเคมองไปทางครูนะครับ
ครับผม
ยื่นมือไปข้างหน้าการกำหมัดครับอ่า
อ๋อมีวิธีการกำหมัดด้วย
นิ้วอ่า การกำหมัดด้วยครับผมอย่าไปทางอื่นนะครับ
อ๋อครับผม
โอเคกำไว้อย่างนั้น มือมาติดหูอ่าข้อศอกไม่กลางนะครับ
น่ารักปะ
แล้วก็อย่าง
มือครับมือติด
เงี้ย
ติดกับตัว
อ๋อเนี่ย
การกำมือนี่ สอน
คือในการ
อะไรคะ
กระทบกับกระทบกับอุปกรณ์หรือกระทบกับการคู่ต่อสู้มือมัน
อ๋อ
มันจะเห็นรูปไปแล้วมันจะเจ็บโอเคครับผมจับ
มัน มันต้องสอนกันด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับพอกำมือปั๊บเนี่ยมืออย่ากางออกอย่างนี้ครับติดเข้าใน ข้อศอกติดเอาเท้าซ้ายหรือเท้าขวาที่ถนัดที่สุดก้าวออกมา
ถูกปะ
อ่าโอเคเบี่ยงตัวไปข้างหน้า
เนี่ยครับ นี่ครับ
อ่าเบี่ยงเฉียงมือหลังติดหูมือหน้าอยู่ข้างหน้าหนึ่งคืบเอาลองดูก่อนครับกำมือมองข้างหน้าครับ
เฉียงเฉียงเฉียง โอ้โห เนี่ยครับ
เดี๋ยวครูจัดรูปให้อ่าโอเค เท้าไม่แคบเกินไปครับกว้างออกมาหน่อยให้มีพื้นที่ตรงกลาง อืมโอเคมองไปข้างหน้าครับโอเคน้องผู้หญิงก็เหมือนกันครับมือสูง
เนี่ยครับ ครับผม
อ่ามือติดหูข้างหนึ่งครับโอเคมือติดหูโอเคมือหน้าข้างหน้าโอเคเท้ากว้างออกมาหน่อยครับเริ่มจากท่าท่าแรกคือท่าจดมวยหรือการดมวย
อ๋อนี่เขาเรียกว่าถ้าจดมวยคือต้องมาแบบนี้
จดมวยหรือการดมวยเอ๊บอืม
อ๋อ อ๋อ
พอมือลืมครับมือติดหูไว้มือหนึ่งห่าง หน้าหนึ่งคืบโอเค ตัวไม่ต้องเก่งมากครับสบายสบายอ่าโอเคนะครับ
ครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อต้องอย่างนี้ครับ
สไตล์ footwork ของมวยไทยอ่ะต้องช้าๆยืนนิ่งๆก่อนครับ
อ๋อต้องช้า
โอเค
มันเหลี่ยมเหรอคะ
จากนั้นก็เอามือลง พอครูบอกการมวยก็เริ่มนะครับการมวยอ๊บอ่ามองไปข้างหน้าครับผม
ๆอ๋อครับ
คางเก็บอืม
อ๋อเก็บคางด้วย
โอเคอัพอ่าที่เดิมครับ การมวยอ๊บ ข้อศอกเข้ามาโอเคครับ มองไปข้างหน้าครับ
ครับผม
กลัว
โอเค นี่คือการการมวย
อ๋อนี่คือเริ่มเริ่มแรกเลยเบื้องต้น
เบื้องต้น ครับผม
ครับผม
อ่ากำมือค้างไว้ครับ
อ่าครับ
ต่อไปจะเป็นการเดินมวยการเดินมวยโอ้มันเยอะมาก
ครับ
สำหรับการเดินมวยจะมีเดินหน้าหรือลุกเท้าตามถอยหลัง ออกข้าง ออกข้างขวา สไลด์ออกข้าง
อ๋อมันเยอะมากเลยครับอาจารย์
สไลด์ข้างขวา ลุกเท้าสลับ
อือหือ
โอ้เยอะมากสำหรับเบสิกเบื้องต้น
เยอะมาก อ่าครับ
ทำได้แค่เดินหน้ากับถอยหลังก็พอ
เดินหน้าถอยหลังพอ
เดินมวยไม่ใช่ว่าเดินธรรมดา
อ๋อเดินเข้าไปไม่ได้
อ่าครับเดินมวยเดินเพื่อตอบโต้เดินเพื่อตั้งรับ
ต้องต้อง
การเดินมวย เท้าหน้านำเท้าหลังตามโดยที่ไม่ให้เข้าใกล้มากเกินไปไม่ขนานมากเกินไปเพราะมันจะล้ม
อ๋อ อาจารย์ครับการยืนมวยเราทำไปเพื่ออะไรครับ
ยืนมวยนี่คือการจดมวยการตั้งรับหรือการเตรียมตัว
อ๋อการเตรียมตัวก็ตั้งรับ
การเตรียมตัวจะต่อสู้หรือการเตรียมตัวตั้งรับ
อ๋อ
การยืนมวย
อ๋อครับ
เราจะไม่ยืนมวยแบบ มือตกอะไรก็ได้สบายๆไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ต้องเป็นระดับที่ว่า
อ๋อ งั้นแบบโป้งเดียวจอด
เรียนไปนานแล้วเหลือเกินขั้นไปก่อนเริ่มต้นเบสิกมืออืมโอเคต่อไปเป็นการเดินหน้าครับ เริ่มหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บหยุดให้ได้เวลาหยุดอย่าแคบเกินไปเดี๋ยวมันจะล้ม
อ๋อโอเคค่ะ
ครับกว้างๆหน่อยครับ สอง เท้ายาวครับสาม
เข้าดูสั้น
ถอยหลังเท้าหลังถอยก่อนหนึ่ง อืมสอง มือติดข้อศอกไว้ครับสาม อย่าให้แคบเกินไปครับ สี่ ห้า นี่การเดินหน้าถอยหลังต่อไปจะเป็นการลุกเท้าสลับหรือว่าเดินเปลี่ยนการ
ครับ แล้ว
ปึ๊บหรือคล้ายๆย่างสามขุมปึ๊บ
อ๋อสลับสลับขา
ปึ๊บอ่าปึ๊บเข่าเดิน ปึ๊บ ปึ๊บเปลี่ยนการเพื่อตั้งรับและตอบโต้เท้าสลับเดินหน้าหนึ่งอึ๊บ
เฮ้ยลืม
อ่ามืออ่าน่าโอเคสองขึ้นมามือแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรง
แมนแมนหน่อยสิ
สามอึ๊บ มองไปข้างหน้าครับเท้าสลับถอยหลังหนึ่ง สอง สาม สี่
กลัว
ห้าบิดเอวครับ
กลัว
มองข้างหน้าครับมองข้างหน้ามองมือคู่ต่อสู้ข้างอยู่ข้างหน้า ต่อไป จะเป็นการ ออกหมัดหรือออกอาวุธ
อ๋อครับ
หมัด มีอยู่เยอะมาก ถ้าเป็นชื่อไทยหมัดหน้าคือหมัดหน้าตรง หมัดหลังตรง หมัดเวียงหมัดเสยหรือชื่อภาษาอังกฤษก็แยบ cross hook uppercut ทั่วไป เริ่มต้นเรียน basic สอนแค่หมัดหน้ากับหมัดหลัง
หมัดหน้ามาอ่ะ
อ่าโอเคครับ
อย่างนี้ข้อควรระวังมันมีอะไรเรื่องอะไรของอะไรบ้างครับ
ข้อควรระวังนี่ครับพูดถึงมันไม่มีอันตรายนะเรียนนอกจากว่าเราออกแรงมากจนเกินไปแล้วก็ ไม่ได้ฟังคำของผู้ฝึกสอนให้ดีในการออกหมัดการมวยครับค้างไว้จัดเท้าก่อนอ่าโอเค การออกหมัดหน้าตรง คือหมัดหน้าตรง หัวไหล่เอวส้นเท้าเปิดพร้อมกัน
อ๋อส้นเท้าเปิด
ชักกลับ ออกหมัดแบบนักมวยหัวไหล่เอวส้นเท้าพร้อมกันหมัดมันจะหนักขึ้น
อ๋อครับ บัก
อ๊บ มือหลังติดหู เพื่อป้องกันตัว อ๊บเอาไปหมัดหลัง หมัดหลังตรงการ พอหมัดหลังตรงไปแล้วมือหน้าที่อยู่ชักกลับมาถึงหู หมัดหลังคือหมัดที่หนักทิ้งหัวไหล่ ทิ้งหัวไหล่ไปข้างหน้าเปิดส้นเท้า
หมัดหลังนี่มันต้องเป็นหมัดที่ถนัดป่ะครับอาจารย์
หมัดคือมันที่เป็นหมัดที่หนักที่สุดเพราะคือหมัดหลัง
นี่ผมถนัดขวาไง
ถ้าถ้าถนัดขวาเราก็เปลี่ยนการ์ดได้คือลูกเท้าสลับตอนแรกเปลี่ยนการ์ดเดินหน้าออกมาหลังหนึ่ง
อ๋อ
อืมออกแรงๆครับแรงๆสอง แรงๆไปเลยแรงๆไปเลยสาม หนึ่ง ปั้งปั้งอ่าติดหูสอง
มวยไทยเป็นศิลปะการป้องกันตัวมาช้านานค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวประจำชาติเลยก็ว่าได้ ซึ่งในอดีตนายขนมต้มได้สร้างตำนาน ให้ทุกคนได้รู้ถึงศิลปะการป้องกันตัวของไทย โดยการชกมวยคาดเชือก ให้นักมวยชาวพม่าเข้ามาเปรียบกับนายขนมต้ม โดยจัดให้ชกต่อหน้าพระที่นั่ง ปรากฏว่านายขนมต้มชกพม่า ไม่ทันถึงยกก็สามารถชนะได้ถึง เก้า คน สิบ คนเลยค่ะ พระเจ้ามังละและชาวพม่านะคะ ก็ต่างสรรเสริญนายขนมต้มว่า คนไทยนี้มีพิษสงรอบตัว แม้มือเปล่ายังเอาชนะคนได้ถึง เก้า คน สิบ คนค่ะ เห็นเช่นนี้ ทำไมคนไทยจึงไม่มาสนใจกีฬาประจำชาติอย่างมวยไทยบ้างล่ะคะ
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ต่อไปจะเรียนการป้องกันตัว
ครับ
บนเวที
ป้องกัน
โอเค
เอาใกล้ขึ้นไปบนเวที
คำหนึ่งนะครับ
รอมานานละ
ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเวทีนี้เป็นเวทีมวยชกเนี่ยผู้หญิงต้องลอดใต้เชือก
ผู้หญิงต้องรอด
ผู้ชายข้ามได้
ผู้ชายข้าม
แต่บังเอิญเวทีนี้เป็นเวทีมวยหญิง
อ๋อเป็นเวทีมวยหญิง
ใช่
ผู้ชายต้องรอด
ใครต้องรอดผู้หญิงข้าม
ไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่อ่าโอเค
ผู้ชายข้าม
ได้หมดครับแต่ตามหลักแล้วผู้หญิงเรารอดดีกว่า
เอ
โอเคเชิญครับ
นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับท่านผู้ชมเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุด
สุดยอดค่ะ
ที่ได้ขึ้นเวทีมวย เราเริ่มจากอะไรดีครับอาจารย์
เริ่มจากชกกันเลยครับ
ชกกันเลยครับ
ตามสบายไปแล้ว
ไม่ใช่ครับอาจารย์โอ้อาจารย์ต้องมาสอนผมก่อน
อ่าโอเค อ่าเริ่มจากต้องสอนการเทคนิคในการป้องกันตัวก่อน
โอ้อาจารย์เลย เอาว่ากันตัวโอเคครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเรียนอะไรไปแล้วเรียนหมัดหน้าหมัดหลัง
อ่าครับ
เราก็ต้องเรียนการป้องกันตัวด้วยการป้องกันหมัดหน้าแล้วก็ป้องกันหมัดหลัง มันมีเยอะในการป้องกันตัวเอาแบบง่ายๆเริ่มจาก เราเมื่อสักครู่เราออกหมัดหน้าเราออกหมัดหลังเอาใช้มือ ในการปัด ใช้แขน
แบบนี้เลย
ในการปัดศอก ในการปัดเยอะเอาง่ายๆใช้ท่อนแขน
พื้นฐาน ครับผม
การมวย บิดเอวปึ๊บ ไปใช้ท่อนแขนชักกลับใช้แขนหลังชักกลับอ่าปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บอันนี้ตรงซ้ายแล้วครับนิ่งๆนิ่งๆขาหลักดีๆปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บเปิดมือช่วยได้ปึ๊บปึ๊บ
เต้นอย่างเดียวเราเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่คือการปัดหมัดยังไงอ่าน้องผู้หญิงดูได้ครับดูนะครับถ้าครูแย้ไปมือหน้าปัดใช่ไหมปัดอย่างเงี้ย ปึ๊บอ่าไวๆปึ๊บไวๆ ปึ๊บโอ้ย
จานนะครับ
ใช่ยังไงมันก็ไม่โดนอยู่แล้วถ้าเราปัดเนี่ยมันยังไม่โดนแต่ฝึกไอ้ไม่ไม่รู้สึกกลัวด้วย
นิดนึงนี่ไป
อืมยังไงไม่โดนอยู่แล้ว เห็นไหม ปฏิกิริยาเรามี
จานอย่าไวดิจานอย่าไวมองไม่ทัน
<laughs> ไม่ได้หรอกที่ที่ไวให้เพราะว่ายังไงมันก็ไม่โดนเรากลัวไปเองก็ต้องโดนไงจริงก็ไม่โดนหรอกต่อให้ไวแค่ไหนก็ไม่โดนเห็นไหมนิดเดียวก็ไม่โดน
จริงครับ
ยิ่งเขาออกแรงนะ
มันก็เวิร์กแล้วนะอาจารย์
อ่า เหมือนตั้งการฝึกมวยไงเพื่อให้มีสมาธิและมีสติไง
อ๋อเขาจดจ่อ
อ่าถ้ามีเทคนิคง่ายๆคือถอยหลังแล้วก็ปัดช่วยเยอะอืมอ่าลองดูถอยหลังปัด ปึ๊บเนี่ยไม่โดนถอยหลังปัดปึ๊บมันหนักแล้วนะ เนี่ยมันก็ไม่โดนอ่าโอเค นี่คือการปัดหมัด
ผมทำถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกต้องครับดูน้องผู้หญิงนะ
อ่า
การมวย
ผมได้ดูบ้าง
เจอเขาหรือเจอเขา
มือไหนปัด
มือนี้มือนี้เหรอ
มือหน้าปัดครับโอเคนิ่งๆนะครับ
ถ้าน่ารักได้ไหมคะ
ถ้ารักเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงน่ารัก
เข้าไปล่วงพี่ไม่ช่วยนะ
<laughs> ปัดแบบน่ารักเอานิ่งๆครับ
ล่วงมาทิ้งทิ้งเครื่อง
ปึ๊บ
เฮ้ย
อ่าปัดทางนี้ครับ
เออก็ไม่ต่อย
มือมือหน้าปัดครับอ่าโอเค
อันนี้ปัดเหรอคะอันนี้ปัดได้ไหมไม่ต้องหรอคะ
ได้ครับแต่มือมือหลังง่ายกว่าเอามือหน้าปัดโอเคอึ๊บปึ๊บอ่าแค่นี้
เออใช้ได้นะ
มือสูงก็มือสูงเขาชกไปที่หน้าเรา
เฮ้ย
ปึ๊บอ่าเขาชกไปที่หน้าเราปึ๊บอย่าต่อยเขาปัดครับ
เฮ้ย
ปัดปัดยุงอ่ะ
อ๋อ
ปัดปึ๊บอ่าถ้าอย่างให้มันเกินไปครับแข็งแรงหน่อย อึ๊บปึ๊บปัดอึ๊บปึ๊บอ่านี่การปัดหมัด อ่าลองนิ่งๆดูครับน้องผู้หญิงนิ่งๆมือซ้ายลง แล้วก็สะบัดไป กับแอนท้องนิดนึง นิดเดียวครับแอนท้องปึ๊บอืม ปึ๊บอืมไม่ใช่แอนท้องตัวไม่เด้งนะครับแอนท้องนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆครับ
อ๋อตัวไม่เด้งครับแค่ขยับไป
ปึ๊บอ่าปึ๊บ ปึ๊บอ่า
ตูดไม่แดง
อ่าดูนะครับ ถ้าครูถีบ เท้านี้ที่ลำตัวเราเราเอามือไหนก็ได้ปัดแต่ตามหลักแล้วถ้าเอามือซ้ายปัดเนี่ยจะจะจะสมดุลกว่าเยอะถูกไหมอ่ะเราปัดดูครับ
ถ้ากูถีบด้านนี้มือนี้
ได้หมดทั้งสองมือครับแต่ว่ามันเป็นผลต่อเนื่องของการแข่งขันการแข่งขันหนึ่งถ้าเกิดปัดมือซ้ายมันจะได้ได้ผลดีกว่าเพราะอะไรเอาเราปัดมือซ้ายปัดดูปัดซ้ายอ่ะลองดูช้าๆอ่ะปึ๊บปึ๊บเพราะว่าพอปัดแล้วเขาเสียสมดุลเอาอาวุธง่ายถ้าเราปัดมือมือหลังอ่ะอ่ะ
อ๋อเขาบิดมา
ปึ๊บเขาจะสมดุลอยู่แต่ก็ได้เหมือนกันนี่คือการถีบป้องกันถีบอ่ะลองดูครับปัดมือซ้าย ปึ๊บอ่านั่นแหละ อึ๊บปึ๊บอ่า อึ๊บปึ๊บอ่า
ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีการเรียนป้องกันการถีบหรือการปัดถีบแบบพื้นฐานเขาว่าพื้นฐานนะครับโอเคต่อไปจะเป็นป้องกันตัวในการป้องกันเตะ ขั้นพื้นฐาน
ครับ
มีป้องกันเตะมีใช้ลำตัวป้องกันยังไงป้องกันเจ็บไหม
ใช้ลำตัว เข้าไป
<laughs> เข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่ป้องตรงนั้นคือ สไลด์จับขาเขาแล้วก็ผลักอันนี้มันยากไปสำหรับพื้นฐานอ่าถ้าเป็นพื้นฐานก็คือ
อ๋อ
ยกหน้าแข้งแตะข้อศอกบัง อ่ายกตัวขึ้น บังแข้งบังแข้ง เจ็บไหมเจ็บทั้งคู่แต่ใครเจ็บมากกว่าคนที่ยกนี่ มวลของสารมันนะมันแน่นกว่ามันจะเจ็บน้อยกว่าคนที่เขาเตะ ถูกไหม
เป็นกำลังใจให้นะ
อ่า อันนี้อ่า
แม่หนูเป็นกำลังใจให้
มือการมวยบังเตะปึ๊บอ่าไม่ต้องกลัวไม่โดนครับบังเตะ ปึ๊บ บังเตะปึ๊บ นี่คือพื้นฐานของการบังอาวุธมวยไทยต่อไปจะมาลองทุกอย่างดูเดี๋ยวให้มีกองเชียร์ต่อไปจะเป็นการเรียนป้องกันตัวทุกท่าที่เรียนมา
ครับผม
เอา
ครับ
ลองดูไม่ต้องตกใจนะนิ่งๆนิ่งๆเริ่ม
หนักๆเลยค่ะ
เตะ
โอ้โห
ทีบ
หน่วยการใช้ได้เลยสุดยอด
โป
อันน่ะเอาใหม่นะจะไวขึ้นแล้วนะ
สุดยอด
ปึ๊บ
เหนื่อยเปล่า
ปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บ ออกข้างไป ซ้ายขวาได้หมดออกข้างไป
อาจจะเอาหนักๆค่ะ
เอาเมื่อกี้บอก
หนักๆแล้วหนักๆหนัก
เอ้ยอุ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 ้ย
หนักๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยอึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บอุ้ยอึ๊บปึ๊บอืมพื้นฐานง่าย
เอ้ย
ไหวไหมพี่ไหวไหมไหวไหม
ๆอึ๊บ
บาย
หมัดอย่างเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บอ่าโอเคนี่คือแบบง่ายๆ
ค่ะอาจารย์คะในชีวิตประจำวันเนี่ยที่เรียนเรียนมาสามารถนำไปใช้ได้หรือเปล่าคะ
หนึ่งในแง่ของอะไรฮะด้านสุขภาพแน่นอน
ครับ
เราได้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
แรง
สอง เป็นปฏิกิริยาตอบสนอง ในการป้องกันตัว สาม มีสมาธิ
จดจ่ออยู่กับคู่ต่อสู้
จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ ในการเรียนรู้ในการออกอาวุธหรือว่าการป้องกันตัวในสิ่งนั้นครับผม
ครับแล้วระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติมี ความสนใจใครมีความสนใจมากกว่าที่จะมาเรียน
ถ้าณ
มวยไทย
ตอนนี้นะ
ครับ
คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ จะน้อยกว่าต่างชาตินะ
น้อยกว่า
ทั้งที่เราเป็นคนไทยต่างชาติก็สนใจเรื่องมวยไทยเยอะมากเลยมาข้ามข้ามทะเลมาเรียนนี่มวยไทยมาศึกษามวยไทยทั้งที่คนไทยอาจจะมองข้ามในส่วนนี้ไปไปตอนนี้เยอะเหมือนกันนะ
พี่หนุ่ยชาติอะไรคะ
ฮะ
ชาติอะไร
ไทยดีครับผมนี้มาเรียนตั้งใจมาเต็มที่
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อค่ะอาจารย์คะไม่พออยากถามว่า ในความคิดในอุดมคติอะ มวยไทยอะมันเท่ไหมคะ
อ่ามันเท่ไงครับอาจารย์
ถ้าเป็นตอนนี้นะลองคิดดูว่าต่างชาติมาเรียนในเมืองไทยอยากจะเรียน มวยไทยบางคนไทยอยู่ในต่างประเทศเขายังถามนะคุณเป็นมวยไทยหรือเปล่าแล้วก็คุณบอกว่าคุณไม่เป็น ความเท่เป็นไงต่างกันไหมแน่นอนเรียนมวยไทยเท่อยู่แล้วคุณเป็นมวยไทย
อ่า ใช่
สอนผมได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เป็นศิลปะของชาติเราใช่ไหมครับ
ใช่นะครับสมัครของชาติไทยครับผม
ก็ขอบคุณ
ลาอ่าลาอาจารย์เลยดีกว่า
ลาอาจารย์ดีกว่าค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถแนะนำศาสตร์ดีๆเข้ามาได้ที่ RSU Media at hotmail dot com ครับผม
และนี่คือหนึ่งศาสตร์วิชาในรูปแบบเท่ศาสตร์ดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ ไม่ใช่แค่ความสนุกสนาน ไม่ใช่แค่ความรุนแรง แต่ผมต้องการนำเสนอศิลปะของชาติไทย ที่คนไทยควรจะต้องหวงแหนและรักษา สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าองค์กรเท่ศาสตร์จะมีศาสตร์อะไรดีๆมานำเสนออีกนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ